สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ พามาดูเคส open กันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าเรื่อง open นะคะ ต้องธีระธรคลินิกนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าแน่นมากๆนะคะ เคส open นี่เรามีให้ดูกันทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะหลังทำทันทีนะคะ เคส follow นะคะ หรือเคสหลักปีเราก็มีให้ดูกันนะคะ อย่างเคสนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการอัปเดตเนาะ จมูก open ซี่โครงนะคะ บวกตอกฐานครบ หนึ่ง ปีนี่นะคะ ดูวันที่ได้เลย อันนี้ก็คือวันที่ก่อนที่คุณพี่เขาขึ้นผ่าตัดเนาะ
ใช
นะคะ ถ่าย่รูปวันนั้นเลยนะคะ เก็บประวัตินะคะ เป็นวันที่ สอง เดือนสาม หกห้านะคะ นี่ก็ได้เลิกครบ หนึ่ง ปีแล้วเนาะ
ใช่
อ่า นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ว่าจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่า เดี๋ยวเอาออกเลยค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ หน้าเปลี่ยนเลยสวยขึ้นเยอะเลย
หน้าเด็กลงมาก
ใช่ แอบไปทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
จมูกอย่างเดียว
ทำจมูกอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุยกันหันด้านข้างนิดนึงค่ะ เดี๋ยวโชว์โชว์ทร่งจมูกกันนิดนึง
นี
อ่าใครอยากได้ทรงนี้นะคะ
สวยมากๆเลยนะคะคุณ
แคปได้เลย นี่จมูกหนึ่งปีนะคะ ทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่สิบสี่วันนะ
ใช
ทรงสว่ยนะคะ โครงสร้างแข็งแรงไม่มี drop นะคะ โครงสร้างแข็งแรงไม่มียุบตัวไม่มีพังลงนะคะ สังเกตได้เลยนี่ ยังโด่งเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวหันอีกข้างหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่นะคะ หนึ่งปีแล้วไวมากๆเลยนะคะ เคส open ซี่โครงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหน้าตรงนิดนึงค่ะ อันนี้คุณพี่เป็นเคสแก้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยทำมาแล้วกี่ครั้งคะ
ทำมาแล้วหนึ่งครั้งค่ะ
ทำมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นแบบโค้ดเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยากแก้จมูกล่ะคะ
เพราะว่ามันหดรั้งอะค่ะมันทรงไม่สวยอะค่ะ
มันดูดูสั้นเนอะทรงมันดูสั้นนะคะ
ใช่
แล้วก็จะเห็นรูจมูกค่อนข้างชัดด้วยถ้าอยาก
ค่ะ
ใช
หน้าตร่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวดูด้านข้างกันนิดนึงค่ะ หันด้านนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ อย่างที่คุณพี่บอกเลยเนอะว่าทรงจมูกนะคะ ค่อนข้างหดรั้งนะ ทำให้จมูกดูสั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มันไม่รับกับสัดส่วนของใบหน้านะคะ ถ้าดูอัตราส่วนรูปหน้าเก่าเนี่ยจะเห็นว่าส่วนกลางของใบหน้าก็คือส่วนของจมูกเนาะ ยังมีความยาวที่ขาดอยู่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับ่
ใช
ส่วนคางแล้วนะคะ อ่า นี่นะคะ หลังทำหนึ่งปีจะเห็นว่าได้รูปมากขึ้นนะคะ รับกันทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากจมูกและคางนะคะ ถามคุณพี่นิดนึงว่าทำไปหนึ่งปีแล้วชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
แต่ง
ถูกใจมาก
รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่งตัวง่าย แต่งหน้าก็ง่าย เข้ากับชุดกับ คือรูปร่างลักษณะเราเปลี่ยนเยอะเลยค่ะ
ถ่ายรูปก็เพลินเลยเนาะทีนี้
ใช่ค่ะ
แล้วคนรอบตัวคนรอบข้างอะคะว่ายังไงบ้างเอ่ย
เขาก็แอบถามนะ ไปทำอะไรมา ทำไมสวยขึ้นค่ะ
แต่เขาดูไม่ออกเนอะว่าเราไปทำอะไรมา
ดูไม่ออกอะค่ะ
นี่เพราะว่ามันเนียนมากๆนะคะ
ใช
แล้วก็โอเพ่นของเรานะคะ
่
ก็มีแผลที่บริเวณฐานเนาะ แต่ว่าแผลเป็นก็คือหายไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะให้ดูกันนะคะ ถ้าไม่บอกก็คือไม่รู้นะ เพราะว่ามันไม่มีความเป็นตะขาบนะคะ ไม่มีความเป็นแผลเป็นเลย
ใช่ค่ะ
เนียนไปกับตัวจมูกของเราเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูอีกข้างนึงค่ะ ด้านนี้ โอเค ใครอยากได้ทรงจมูกแบบนี้นะคะ หรือว่าเคยเสริมมาแล้วมีปัญหาคล้ายๆพี่เพนนะคะ ปรึกษาได้เลยเนาะ เสริมมาแล้วสั้น เสริมมาแล้วจมูกหดรั้งนะคะ ไม่รับกับรูปหน้าทรงยังไม่สวยถูกใจนะคะ หรือมีปัญหาอื่นๆปรึกษาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ถ้าทำไปหนึ่งปีแล้วมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะพี่เพน
ไม่มีค่ะ
ก็คือสบายเลยเนาะ
สบายเลยค่ะ
แล้วย้อนกลับไปนิดนึง รู้จักคุณหมอได้ยังไงคะ
ก็เห็นลงในเฟซอะค่ะก็แอบส่องอยู่เป็นปีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็
แสดงว่าศึกษาข้อมูลมานานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่คือลูกสาวหมอกันเยอะ แล้วก็แบบไลฟ์สดให้ดูทุกวันก็เลยมีความมั่นใจอะค่ะ
อืม แสดงว่าคุณพี่เพนเนี่ยต้องเก็บข้อมูลมาพอนานพอสมควรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูไลฟ์สดด้วย ดูรูปรีวิวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าของเราเนาะ มีไลฟ์สดให้ดูกันทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหลังทำทันทีนะคะ แล้วก็อัปเดตอาการต่างๆ อย่างวันนี้ตัวพี่เพนเองก็มาอัปเดต follow เนาะ
ค่ะ
ครบหนึ่งปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้เจอคุณหมอบ่อยไหมคะพี่เพน
เจอทุกครั้งเวลาที่คุณหมอนัดอะค่ะ คือ
ก็คือมา follow ทีไรก็คุณหม่อนะคะ
ใช
เป็นคนดูเคสเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ใครที่กังวลนะว่าฉันทำไปแล้วจะไม่ได้เจอคุณหมอแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ที่นี่แน่นอนนะคะ เพราะว่าที่นี่เนาะคุณหมอดูเองตลอดนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของเรื่องการบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่เพน
ที่นี่น้องน่ารักมาก บริการดีค่ะ เอาใจใส่ทุกขั้นตอนนะคะ เจอคุณหมอทุกครั้งค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วคุณหมอจะทิ้งจะไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสบายใจได้เลยค่ะ คุณหมอมีความจริงใจแล้วก็คุณหมอใส่ใจคนไข้ทุกรายค่ะ
พูดในเรื่องถึงผลงานจมูกของคุณหมอกันกันบ้างดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะ คิดถูกไหมที่มาทำที่นี่
คิดถูกค่ะ เลือกถูกที่เราตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ
ก็คือได้จมูกสวยๆสมใจเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
และตอนทำก็เป็นการทำแบบหลับ เจ็บไหมคะ
โอ้ไม่เจ็บค่ะ
ตื่นมาก็มีจมูกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องของการดูแลตัวเอง เพราะว่าเป็นการโอเพ่นครั้งแรกด้วย แล้วก็เป็นการใช้ซี่โครงเลย
ใช่ค่ะ
กังวลไหมคะตอนแรก
ตอนแรกก็กังวลนะ ก็กลัว แต่ทีนี้พอเราเราอะที่ทำไปอะ
ค่ะ
เออ มั่นใจคุณหมอมาก คือคุณหมอดูแลเอาใจใส่ แล้วก็น้องดูแลดีทุกคนเลยค่ะ
เรียกได้ว่าดูแลจนสบายใจหายห่วงเนาะ
ใช่ค่ะ
และอย่างช่วงแรกๆหลังทำเราก็นัดมาคลินิกค่อนข้างบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ติดตามผลงานให้คนไข้ตลอดค่ะ ที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ
นี่นะคะ ก็ใครที่กังวลนะ กลัวทำแผลไม่ได้นะคะ เรานะคะ ช่วงแรกก็จะมีการนัดเนาะมาฉีดยาทำแผลนะคะ พี่พยาบาลเนาะก็จะสอนทำแผลว่าแผลมีตำแหน่งไหนบ้างนะคะ ควรทำความสะอาดยังไงนะคะ เรียกได้ว่าเรื่องแผลเนี่ยหมดกังวลหายห่วงเลย และอย่างของเคสพี่เพนก็คือทำซี่โครงไปด้วย
ใช่ค่ะ
เราก็มีดูแลในส่วนของแผลซี่โครงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า นี่นะคะ ของเราก็จะมีบริการทั้งเลเซอร์เนาะนะคะ แล้วก็ตัวฉีดลดคีลอยด์นะคะ ใครเป็นคีลอยด์ง่ายเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนจากกันให้พี่เพนฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจมองหาที่เสริมจมูกที่แก้จมูกแนะนำหน่อยค่ะ
มาที่ธีรธรคลินิกนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความนะ รอช้าไม่ได้แล้วนะ มาก่อนสวยก่อนเนาะพี่เพนเนาะ
ค่ะ
อ่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เพนมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ